เรื่องที่สองกรณีที่ มีการกล่าวหากันในสภา กรณีท่านสส ฝ่ายค้าน ได้ออกมากล่าวหาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยรองนายก ฝ่ายความมั่นคง โทษรองนายก รัฐมนตรีนะครับและเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยที่มีการยื่นประท้วง ในการอภิปรายของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านว่าเมา วันนี้ก็ยังเป็นการกล่าวหาใช้เรื่องลักษณะที่ไม่เป็นเรื่อง และลักษณะเหมือนกับไร้สาระ ผมจึงมองว่ามาตรฐานการทำงานที่ผ่านมานะครับในฐานะที่ผมเป็นวิปรัฐบาลเนี่ย ก็ได้ ให้ความร่วมมือในการประชุมรัฐสภาโดยเราเองเนี่ยวันที่มีการประชุมรัฐสภาเนี่ย ผู้ผมอยู่ด้วยครับ และการทำหน้าที่ของท่านเฉลิมเนี่ยก็เป็นทำหน้าที่ถูกต้องตามข้อบังคับ แล้วการประท้วงก็ประท้วงตามข้อบังคับถูกต้องข้อสี่สิบสามคนเมาจะจะจะประท้วงถูกต้องเลยครับ แล้วลักษณะที่มีการกล่าวหากันอย่างนี้ ท่านเฉลิมนะครับเป็นนักการเมืองอาวุโส มีตำเขาเรียกเป็นมาหลายสมัยเป็นรัฐมนตรีรวมถึงเป็นรองนายกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสำคัญมามากมายวันนี้ ก็ยังมีกลุ่มสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยออกมากล่าวหา รวมถึงเรียกร้องให้มีการสอบจริยธรรมของร้อยตำรวจเอกเฉลิม และสสพรรคเพื่อไทย คือคุณอนันต์ศรีพันธ์เนี่ยว่าเมาหรือไม่อันนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ คือเล่นการเมืองลักษณะ มันไม่มีสาระกับประชาชนนะครับ วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ที่เขาเรียกร้องให้เราตั้งกรรมกรรมการสอบเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยไม่ไม่ตั้งกรรมการสอบหรอกครับเพราะการประชุมเนี่ยเป็นการประชุมร่วมของรัฐสภา การจะตั้งกรรมการการการตั้งกรรมการสอบเป็นเรื่องของ สภานะครับหรือรัฐสภาที่ดำเนินการ ซึ่งเรื่องนี้ผมบอกว่าอยากจะเรียกร้องพรรคประชาธิปัตย์ว่า ควรเมื่อแพ้การโหวตแล้ว แม้แต่พรรคร่วมฝ่ายค้านก็ลงเสียงให้กับรัฐบาลและพรรคร่วมรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ย วันนี้อย่าตีรวนเรื่องนี้เลยนะครับควรจะหันน้ำทำหน้าที่ไปดำเนินการในชั้นกรรมาธิการในการแปลยติ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะดีกว่า ส่วนประเด็นท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยผมมองว่าเป็นประเด็นเรื่องไร้สาระที่มีการกล่าวหากันผมเชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ หลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์หลายท่านได้โดนคดีไปหลายคดี และเชื่อว่าท่านเฉลิมเนี่ยนะครับท่านเป็นนักกฎหมายนะครับ การกล่าวหาอย่างนี้โดยไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะโดนท่านฟ้องกลับ และต้องไปชี้แจงกันในศาลหรือชี้แจงกันในในชั้นของพนักงานสอบสวนกันอีก ผมบอกว่าเรียกร้องว่าควรจะเลิกกันเสียทีเรื่องอย่างนี้ครับมันไม่สร้างสรรค์กับพี่น้องประชาชนเลยวันนี้รัฐธรรมนูญก็ผ่านไปแล้ว เมื่อเกมในสภาสู้ไม่ได้ เพราะ สมาชิกรัฐสภาเขาไม่เห็นด้วยก็วันนี้ไปมุ่งโจมตีส่วนตัวกับท่านเฉลิมกับสมาชิก ผมคนหนึ่งครับที่อยู่ในในเหตุการณ์นะผมยืนยันว่าท่านเฉลิมไม่ได้เมา รวมทั้งคุณอนันต์ศรีพันธ์การประชุมสภาในวันนั้นน่ะ ประชุมวันแรกเนี่ยนะครับในวันพฤหัสเนี่ย ถึงตีสองกว่าสมาชิกกว่าจะกลับบ้านเนี่ยก็เกือบตีสี่เช้าเจ็ดโมงต้องถึงสภาแล้วครับเพราะเพื่อไทยเนี่ยเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้า เพราะสภาเนี่ยเปิดเก้าโมงเนี่ยเราก็มีการดำเนินการประชุมกันกว่าจะโหวตกันนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครละครับที่จะไปอ้างว่าไปกินเหล้ากันในสภามีพฤติกรรมลักษณะที่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมผิดจริยธรรมนะวันนี้เลิกการกล่าวหาเรื่องอย่างนี้เสียทีนะครับและไปทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจะดีกว่านะครับจึงอยากจะให้มีการดำเนินการไม่งั้นผมเชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวท่านเฉลิมนะครับ ท่านเองเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านอาจจะไม่อยากค้าความแต่เชื่อว่าถ้าหลังมีการกล่าวหากันเยอะๆก็อาจจะมีการในการที่ดำเนินคดีในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกัน